เอออันนี้ปลาอะไรแล้วก็ใส่หมดแล้วอันนี้ใส่
นี่ครับ ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ เมืองราชบุรีนะครับ นี่พี่น้อง ครับ
เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ให้ให้ผู้จัดการชี้ดูก่อน
พี่น้อง ครับครับได้ครับ นี่ก็
นี่กล้วย
ทำขนมจีนนะครับ
ต้นกล้วย
ขนมจีน ของพี่น้องชาวเมียนมานะครับ พี่น้องนี่ครับ
กันเลยกันเลยครับ
กะเหรี่ยงอะ
ครับผม
กะเหรี่ยงอ่ะ
ใช้เมียนมากันเลย
กะเหรี่ยงใช่ไหมอ่าได้
ครับผม
เครื่องปรุงก็จะมีอะไรนะ มีหัวหอ
ต้นกล้วยแล้วก็เออปลา
ต้นกล้วย ปลาปลานิลโอ้
เออ
ปลานิล ปลานิลแล้วก็ปลาช่อน
อ่า ปลาดีปลาดีอย่างเดียวปลาดี
ปลานิล
ปลาเนี่ยเนี่ยไม่มีปลาอะไรเลยปลาแดงแล้วก็
เออ แล้วก็
ปลานิล
โต๊ะกล้วยตะไคร้อะไรเนี่ยใส่ให้เรียบร้อยเออ
เอ่อต้นกล้วย
ตะไคร้เทียน
ตะกุกอ่า
เออ บางทีบางทีนี่จะเราครับ
อ่า นี่ครับกำลัง คนให้เข้ากันเนาะ
เออใช่ให้
คลุกเข้าให้เข้ากันอ่า
ให้ให้ให้ คงก็ก็ไป
อ่า เข้าให้เข้ากัน
อ่าลูกพี่
เออ
บอกไปด้วยพูดไปด้วยนะเออเราชอบอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ
อ่า
เราทำปีละครั้งนี้ใช่ป่ะ
ใช่ครับครับครับ
อัน อันนี้ก็
เดี๋ยว อันนี้อะไรนะพี่
เกี่ยวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มานี่พี่อ่า
ฮะครับครับมันนี่ไม่
พี่มามาบอกเขาอันนี้กำลัง
ครับผม
ทำข้าวเหนียว
เออข้าวเหนียวปั้น
ข้าวเหนียวปั้น
เออ
ข้าวเหนียวก็จะมีข้าวสาร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเฉยๆ
ข้าวเหนียว
ถั่ว
เออถั่ว
ใส่ถั่ว ใส่ถั่ว ใส่น้ำมัน
ไข่อะไรมันมีทุกอย่างนั่นแหละ
ถั่วน้ำมันแล้วอะไรอีกพี่
ครับ
ถั่วน้ำมันคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ
ครับผม
ไม่ตอนตอนนั้นผมเห็นคนคนข้าวสารอยู่
นี่แหละนี่แหละเออเดี๋ยวอีอีเป้เดี๋ยวก็จะโคตรงนู้นไง
อันนี้ใช่ไหม อ๋อ เอาจะอ๋อ อันนี้สุกหรือยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้วเนี่ยเดี๋ยวว่ามามาติดข้างล่างนี่ใช่ป่ะ
อ่า มันติด
เนี่ยเขาเขาแก่ไว้เนี่ย
อ๋อกำลัง
รู้ได้มั้ย
นี่ครับ
เออ เออนี่แหละ
อันนี้กำลัง
เดี๋ยวว่ามาติดมาติดข้างล่างอ่ะ
มันติดข้างล่าง
อ่า
อ๋อเขา
เออไทยเนาะ ขนมน้ำยาขนมจีน
อันนี้น้ำยาขนมจีนใช่ไหม
ครับผม
แล้วมาดูอันนี้ก็มาดูนี่ไหม
สองหม้อนะ
ใส่สองหม้อ
เออ แต่ว่าห้าสิบโลร้อยโลอ่ะ
โอ้ทำทีเดียวกันเลยพร้อมห้าสิบ
เออ ครับผม
อันนี้กำลังเท
แต่ว่าไฟไม่ไม่สว่าง
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้ อะไร
นี่น้ำยาขนมจีน
น้ำยาขนมจีน
ครับผม
ใส่อะไรพี่ อะไรอันนี้มี
นม
นม
หนู
นมนมนม
จะใส่จะใส่ข้าวเหนียวนุ่งไงรู้ไหมอ่าผู้จัดการ
นม นมนม
นม
นมตับนม
นมกับลงนุ่นใช่ไหม
ครับใส่นุ่งเออ
ใช่ครับ
อ๋อครับอันนี้
ใส่ข้าวเหนียวครับ
อ๋อใส่ข้าวเหนียว
แต่ว่าอยากเก่งกว่าก็ต้องใส่นุ่งไง
ครับ
เออไม่อยากเก่งกว่าก็ไม่ต้องใส่นุ่ง
อ๋อ
อ๋อแบบนี้
อันนี้คือทำขนมจีนเนาะ
น้ำยาน้ำยา
น้ำยาขนมจีน
ครับผม
ก็มีใส่น้ำมันไปขวดหนึ่ง
ครับ นี่ฮะนี่ฮะนี่ เออมาเชื่อไหมเนี่ยต้องใส่หอแดง
หอมแดง
เออ ที่หนึ่ง
เทียหนึ่ง
ใส่น้ำมัน
ใส่น้ำมัน
ใส่น้ำมันเสร็จแล้วก็ใส่หอแดง
หอมแดง
เออ
อ่า
เนี่ยใส่หอแดงเสร็จแล้วก็ต้องใส่ขมิ้น
ใส่อันนี้อันนี้ขมิ้นใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่
เออขมิ้น
ขมิ้น เอาพอพร้อมยังเอาเลย
ขมิ้นเสร็จแล้วก็ใส่ปาด เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอยทีละครั้ง
ใส่ปลา อ่า
ใช่ป่ะ
อ่าได้ได้ได้ อันนี้อันนี้ขมิ้น
นี่ขมิ้น
ขมิ้นอ่า
เออขมิ้นเชื่อมั้ยเชื่อเชื่อมั้ย
นอนหนึ่งก็เธอนอนหนึ่งก็เธอ
นี่ หอแดง
หอมแดงครับ
ครับผม นี่ เออ นี่หอแดง
หอมแดง
ครับผม
กระเด็นไหมเนี่ยนี่ครับ
เออหอแดงใส่ขมิ้นใส่หอแดงก็
ใส่
แล้วก็
ใส่หอมแดงใส่ขมิ้น อันนี้อะไรเฮีย
ปลาปลาปลา
ปลา
ปลาเออเออเนี่ย
ปลาป่นใช่ไหมเนี่ย
โบกาโบกาแต่ว่าให้หอแดง
อ่า
หอให้หอแดงสุก
อ่าให้หอมแดงสุกแล้วก็ใส่เนื้อปลา
ครับผมปานี
ครับ ปลานิล
ครับผม
ครับ
เนี่ยโมดูก็ดี
อ่านี่ครับ
ฮะ เอาไปละที่ละไม่ละที่ละ เว้ยดูนะ
เป็น งานบุญของพี่น้องกะเหรี่ยงนะครับที่
ครับผม
ที่จะทำบุญวันพรุ่งนี้เช้านะครับ
ครับผม
พรุ่งนี้เช้าก็นิมนต์
ว่าสุดท้ายเลยว่า
อ่านิมนต์หลวงพ่อ
ครับว่ากระต่ายทอง
อ่าหลวงพ่อมาสามรูปนะครับพรุ่งนี้เช้า
ครับผม
ตอนนี้ก็กำลังจะทำ ขนมจีนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ก็จะมี หัวหอม ใส่น้ำมันแล้วครับใกล้จะสุกแล้วพี่น้องครับ
เออ อันนี้ขมิ้นหอแดง
ขมิ้นหอมแดง
ปลาดี
ปลานิล
ครับผมเนี่ยปลาดี
นี่ครับครับ
แต่ว่ายังไม่จบแต่ว่ามีอีก
อ่ะ
แต่ว่ายังไม่อ่าหอแดงยังไม่ยังไม่สุกอ่ะ
อ่ะยังหารอให้หอมแดงสุกก่อน
ครับผม เออ แล้วก็ ต้องใส่ หลายอย่างนะ
อ่าครับเดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ดูหาโจก็
ครับ
ฮะ
นี่ครับคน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 ให้เข้ากันเนาะ
ครับผมครับผมให้ให้สุกก็
ให้สุก
ยังไม่สุกก็ไม่ห่อไง
ๆสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ หอมหอม
ฮะ
เอ
เว้ยเอาเอาไว้มาดูว่าละไมละไมได้ผม
อ นี่ครับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงครับ
ครับผม
กำลังทำ คล้ายๆกับเตรียมของทำบุญพรุ่งนี้เนาะ
ครับ
เตรียมของทำบุญพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันสุดท้ายเลย
อ่า
เดินหน้าก็ทำไม่ได้แล้ว
ครับเดือนหน้าก็ทำได้แล้ว
ครับผม
คือ พรุ่งนี้วันพระ
ครับผมว่าว่าพระใหญ่อะ
วันพระใหญ่
ครับผม
นี่ครับข้างหน้าเขาจะเป็น ข้าว
อย่ารู้จักชื่อว่าชื่อชื่อยุชื่อยุ
อ่าครับ ครับ
อ๋อใส่เลยเนี่ยปาดี
ใส่ไปนี่นะพี่ใส่ไปเลย
เออใส่เลย นี่
นี่ครับ
เอาแช่ดู กระชายกระชาย
เนี่ยคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ
ตะโลทีตะโลที เฮ้ยเชียร์บี้เว้ยเออใส่ไฟเลย
อ่า อ่าใส่อ่า
เออนี่เข้ากันแล้วนะครับ
นี่มีพนักงานส่องไฟด้วยครับ
ครับผมครับ
นี่น้องๆครับกะเหรี่ยง
เออเนี่ยกระชาย
กระชาย
เออกระชายก็พริกไทย
พริกไทยใช่ไหม
เออพริกไทยก็กระไทยกระชาย
อ่า กระชายกับพริกไทยเครื่องปรุง
นะครับผม เออสองอย่างเนี่ย
อ่าครับ
อ๋อ
อ่าเทลงไปครับ โอ้หอมหอมครับ
มาเปียเนี่ย
พี่น้องครับหอมครับนี่ครับ สูตรขนมจีนขนมจีน
ขนมจีนนะเนี่ย ขนมจีนอร่อยนะ
อร่อยอร่อย เดี๋ยวเราชิมเดี๋ยวเราชิม
เออ
นี่ครับฟืนเขาแบบธรรมชาติครับพี่น้องนี่เลยครับ
เมื่อตะบุเรา เราเบาหรอ
นี่ครับ
เบียว่าบู
นะครับ
ชื่อยุชื่อยุทาบูเนี่ยชื่อยุ
อ๋อชิว
ครับ
อันนี้อะไร
ฮะ
อันนี้อะไรพี่
ไม่ไม่มีอะไรหรอกแต่ว่า
อ๋อน้ำเหรอ
ช้า
อ๋อน้ำ
ๆแต่ชุดแล้ว
โอ้หอมหอมครับ
ต้องกล้วย
อันนี้ต้นกล้วย
ต้องกล้วยครับผม
หยวกกล้วยใช่ไหมเนี่ย
หยวกกล้วยหยวกกล้วย
หยวกหยวกกล้วย
นะครับผม
อ๋อ
แต่ว่ามันต้องใช้ด้วยกันไง
อ่าอ่าครับ เอา
แต่ว่า อันนี้ทาบูเนี่ยชื่อยุ
ชื่อยุ
ครับผม
อ๋อ
อยู่ประมาณสามสิบปีแล้ว
อ่าครับเป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะ
ครับผม
ผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม
ทาทุกปีทาทุกปี
ครับ ออกออกกล้องได้ไหมเนี่ย
ฮะ
ออกกล้องได้ไหมพี่
ได้แต่ว่าเราก็
ไม่
ลูกเราลูกลูกพี่หม้อ
อ่าครับ นี่ครับอุปกรณ์ครับพี่น้อง
ครับผมตกกล้วย
ต้นกล้วย
ครับผม
ต้นกล้วยสับ
อ๋อใส่เลย
เลี่ยแล้วก็เท
อ๋อ
อ๋อ
แกแกไปแก
ออกสี
เอาไปที่เปิดที่เปิด
หอมๆนะพี่เนาะ
ครับผม
นี่
เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ชี้ดูก็ผู้จัดการ
ครับ
โอ้โห
ได้ได้ แล้วใส่
เดี๋ยวติดใจ
แล้วเหลือใส่อะไรอีกไหม
ไม่ต้องใส่อะไรแล้วใส่ใส่น้ำอย่างเดียว
ใส่น้ำอย่างเดียว
ครับผม ถ้าใส่ก็มือผักโชลุเกลือ
ผงชูรสเกลือ
แล้วก็
น้ำตาลใส่ไหม
ไม่ใส่ไม่ใส่
ใส่แต่เกลือกับผงชูรส
ครับผม
กับน้ำนี่นะ
ครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวต้องใส่ตีหม้ออ่ะ
เต็มหม้อ
ครับผม
ใส่เนื้ออะไรอีกไหม
ไม่มีไม่มี
มีแค่นี้ใช่ไหม
แค่นี้แหละ
เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรขนมจีนใช่ไหม
ครับ
น้ำน้ำยาขนมจีน
คดีจีนน้ำยากล้วย
น้ำยากล้วยอ๋อครับครับ
ครับผม แต่ว่า คนไทยบางคนนี่คนไทยกินไม่เป็นตอนนี้คนไทยกินเป็นทุกคน
จ้า ผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละ
ไม่ใช่พูดถึงว่าพูดถึงว่าบางคนนี่เขากินไม่เป็นเลย
เออ เออ
แต่พูดพูดพูดถึงว่าใช่ไหมบางคนนี่เขาไม่กิน
นี่ครับ อ่า ครับ โอ้หอมหอมครับ
ฮะ
หอมเลยครับหนุ่มน้อย
อ๋อ
นี่ครับ กุ๊กครับพี่น้อง นี่ครับ
ควายควายไม่ได้เลยเดี๋ยว
นี่กำลังทำครับ
มาเบียร์ เนี่ย
เอา อันนี้
ปลา ปลาปลา
น้ำปลา
ครับผม
น้ำแกงปลาใช่ไหม
ปลา ไม่ใช่ต้มปลาเฉยๆอ่ะต้มปลาเฉยๆไม่ต้องใส่ตรงนู้น
อ๋อครับ
เออเนี่ย โอเคโอเคโอเค
อันนี้อันนี้อะไรพี่
นี่ฉันนี่พอไหมผม
อันนี้เหมือนกันใช่ไหม
มึงกันมึงกัน มึงกันมึงกันลูกละพอหรือที่บ้านชอบลูกละพอผมจะเนาะ ไม่ไอ้อยู่เลยพวก
ไอไอ ไอไอนี่ใส่อะไรบ้างพี่
มาบ้าไปเลยเอาจานเลย
อะไร
อะไรนะ
อันนี้ใส่อะไรบ้าง
ใส่ตรงนี้แหละมึงกัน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 
ไม่ไม่น้ำน้ำมันนี้ใส่อะไรบ้าง เหมือนกัน
ครับ ต้องปลาต้องปลา
อ๋อต้มปลาไว้
สูแล้วก็ใช่ป่ะต้องใส่ตรงนี้ไง
อ่า อ๋อน้ำเอาน้ำต้มปลาน้ำน้ำต้มปลามาใส่นี่
ครับ ครับผม
อ๋อโอเคโอเค
แต่ว่าน้ำเปล่าๆเนี่ยใส่แล้วไม่ไม่ไม่ค่อยไม่มีรสชาติ
อ๋อ
เออต้องปลาเสร็จแล้วก็ใช่ป่ะ
อ่า
เราก็ใส่ใส่ตัวนี้มีรสชาติ
อืมโอเคไว้อันนี้รอ รอให้สุกใช่ไหมรอให้อุ่น
ครับผมครับผมหมายถึงหล่อให้ต้มกล้วยสูหน่อยหนึ่งต้มกล้วยอ่ะ
อ๋อ อ่า โอเคโอเคครับ
เออ ต้มปลา
นี่ครับ น้ำต้มปลา
ครับผม
ตอนนี้ใส่
เออเนี่ยสูแล้วเนี่ย
อันนี้สุกแล้วนะครับ
ครับผม
เครื่องปรุงทั้งหมดสุกแล้วก็ใส่น้ำ
ใช่ใช่ใช่
น้ำต้มปลานิล
ครับผม
อ่า อันนี้คือ สูตรน้ำยาขนมจีน
ครับผม
ของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับ นะครับ
นี่พอเด็กแค่ไก่ไหมเอามือ
อ่า
พอเด็กแค่ไก่ไหม
อ๋อนี่คนคนให้เข้ากันครับ
ไป
หอมหอมครับ นะครับกลิ่นออกมาแล้วครับหอมหอมครับพี่น้อง นี่มาอีกหม้อหนึ่งแล้ว
อย่าอย่าอย่าไม่พอ
ยังไม่พอ
อย่าไม่พอใส่อีกเนี่ยเออ
ใส่อีก ใส่ใส่ให้เต็มหม้อเลยใช่ไหมให้เต็มหม้อเลยใช่ไหม
ใส่ต้นตีแล้ว ครับผม
อ๋อครับครับ
แต่ว่าไป ร้อยโล
ร้อยโล
ครับ
ขนมจีนร้อยกิโล
ครับผม
อ๋อ
เกก็เกติที่
ครับมาฝั่งนี้ นี่ครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ
แต่ว่าฉันได้แค่ไหมอ่ะ
นี่ครับ รอให้เดือด อันนี้อันนี้ใกล้สุกยังพี่
อย่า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 แต่ว่าเดี๋ยวให้ให้ให้
ให้มันเดือด
ดึงก็ให้ดึงก็
ให้มันเดือดก่อน
ครับผม
อ๋อ นี่ครับรอรอให้เดือดครับนี่ ใส่ฟืน
ครับผม
ใส่ฟืนตามธรรมชาติ
อันนี้ฟื ฮะ ไม่เอาควายวิบันดูก็ที่ไหนเลย
นี่ครับคนๆแล้วรอให้
อ่า
น้ำเดือดนะครับ
ลูกพี่ เนี่ย
ใส่นม
ใส่หนูเออ อร่อยอร่อยก็ลูกพี่ชีเมื่อกี้อ่าผู้จัดการชีเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยหนูหนู
อันนี้อันนี้ใส่นมใช่ไหม
นี่ไงเนี่ยอย่าอย่าใส่แล้วเนี่ยเอามา
อ๋อ นี่ครับเขาเรียกอะไรนะพี่
เรื่องเอาทีอ่ะใส่หนูข้าวเหนียวคั่วใส่หนู
ข้าวข้าวเหนียวคั่วใส่นม
ครับผม โย
อ๋อนี่ครับ ข้าวเหนียวคั่วใส่นมครับ
เอ๊ะ เกเรเธอเอา เอา
ก็มีสองเมนูนะครับมีข้าวเหนียวคั่วใส่นมกับ
ครับผม ครับผม
น้ำยาขนมจีน
เฮ้ยเชียร์พี่ใบดิเชียร์พี่ใบดิ
ขวาดิ
เออเชียร์พี่ใบเออ ตามพี่เตะได้
อ่า โอ้หอมหอม
อยากเก่งกว่าก็ใส่หนู
อ่าอันนี้หวานไหมพี่
ว้าวว้าวว้าว
หวานใช่ไหม
ครับผม
เมื่อกี้เมื่อกี้ไปชิมอันเมื่อกี้ไม่หวานแต่อันนี้หวาน
ยังไม่ได้ใส่หนูยังไม่ได้ใส่หนูนี่ใส่หนู
อ๋อ ทำ ทำสองอย่างใช่ไหม
ครับผม
อ่าใส่นมกับไม่ใส่นม
ครับผม
อ๋อครับ
ใส่น้ำตาลก็ได้ใส่อะไรก็ได้แต่ว่า
อ่า อ่า
อย่าอย่าได้หวานก็เนี่ย
นี่ครับ อ่า
เฮ้ย
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
เอาเอาเฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยยัง
เดี๋ยว
ลูกที่บ้านกู
รวมแรงรวมใจครับดี
ลูกที่บ้านกูเอาเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้快快快快这啊，大家开不？
นี่ครับ
เอ้ย ลาบ้ากระเป๋
นี่ครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับนี่กำลังชิมอยู่ครับ ชิมปรุงรส นะครับน้ำยาขนมจีนครับ
没有，我们要开给了就。
แหม พี่เขากำลังชิมปรุงรสอยู่ครับ ว่าได้รสชาติถึงใจหรือยังนะครับ นี่ ก็ อีกสักครู่นะครับเนาะก็จะได้แล้ว อันนี้อันนี้ยังไม่สุกใช่ไหม
ยังยังยัง
อีกนานไหม
ขนาดขันแรกนะยังไม่สุดเลยหม้อแรก
หม้อแรก อันนี้ใส่เกลือ
เนี่ยหม้อที่สองเนี่ย
หม้อที่สอง อืม
ฮัลโหลฮัลโหล
นี่ครับน้ำยาขนมจีนครับพี่น้องนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปKhom MueangUdonครับ คลิปนี้อาจจะพาพี่น้องมาเบิ่งประเพณีนะครับเนาะงานของ พี่น้องกะเหรี่ยงนะครับ ที่เป็นงานบุญนะครับ พี่น้องเป็นงานบุญของ ทำบุญตักบาตรมื้อเช้าครับนี่ครับ ตอนนี้กำลังเตรียม อาหารนะครับเนาะอันนี้เป็นน้ำยาขนมจีนครับ สูตร ของ พี่ๆน้องๆกะเหรี่ยงนะครับ ที่มาทำงานนะครับเนาะนี่ครับ คลิปนี้กับพาพี่น้องมาเบิง วัฒนธรรมประเพณีนะครับ ประเพณีของพี่น้องกะเหรี่ยงนะครับ